ตอนนี้เรามาอ่างธวัชชัยนะครับ มาออกกำลังกายแล้วก็มาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศเย็นสบายนะครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ดูนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนเช้า ลมแบบดูจากธงนะครับ ลมพัดเย็นสบาย อากาศดีมากเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับ อ่ะ เรามาเดินเข้าไปดูพญานาคข้างในนะครับ ก็จะมี คนมาออกกำลังกายนะครับ ตอนนี้ตอนเช้า นี้เราก็มาเดินเล่นนะครับ เดี๋ยวจะดูภาพมุมสูงนะครับ เราเดินเข้าไปข้างในนะครับ เห็นไหมครับ นู่นนะครับ พญานาคนะครับ อยู่ข้างใน เราจะเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไปถ่ายรูปพญานาคข้างในกันนะครับ โอเคครับ ไปเลยครับ วันนี้ ตื่นเช้านิดนึงนะครับ ตื่นประมาณ ตีสี่ นะครับ ตื่นตีสี่ขึ้นมา ทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วก็นอนไม่หลับ เราก็รอจนถึง หกโมงนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันแรกที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง plus นะครับ อ่า ก็ลงเรียบร้อยไปแล้วครับ หกโมงเช้าเป๊ะ เข้าเป๋าตังแล้วก็ลงทะเบียนคนละครึ่ง plus เรียบร้อยนะครับ ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ หลังจากนั้นก็ มาออกกำลังกายสักนิดนึงนะครับมาชมบรรยากาศอ่างธวัชชัย นะครับเป็น สวยมากเลยนะครับ ดูวิวรอบๆนะครับ อ่าตอนนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับก็จะมี คนมาออกกำลังกายตอนเช้านะครับมาวิ่ง ตอนเย็นก็เยอะครับตอนเย็นก็เยอะ อ่ะโอเคครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อ่าเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ นู่นเลยครับพญานาคข้างใน แต่ก่อนตอนที่ยัง ไม่ได้มีการพัฒนาอ่างธวัชชัยเท่าไหร่นะครับผมก็จะชอบมาตกปลาตรงต้น ต้นไม้ต้นใหญ่ๆตรงนั้นนะครับอ่าต้นไม้ตรงนั้นเนาะ อ่ามาตกปลาหน้าดินนะครับ ตอนเช้าตอนเย็นนะครับก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ว่าก็ พอได้นะครับอ่าพอได้ได้ตกนะครับก็ เป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่ช่วยในการผ่อนคลายหลังจาก ที่เราทำงานเหนื่อยๆมานะครับ ตอนนี้ก็จะมี มีฮักแคมป์นะครับ แต่ก่อนยังไม่มีตอนนี้คือ เริ่มมีแหล่งท่องเที่ยวขึ้นรอบๆแล้วนะครับตรงนี้ เป็นฮักแคมป์นะครับ ให้เรามา ตั้งแคมป์ปิ้งย่างนอนพักผ่อน นะครับแต่ว่ายังไม่เคยมานะครับอันนี้คือเพิ่ง เพิ่งเห็นนะครับ ข้างในก็จะมี สนามกีฬานะครับ ตอนเย็นก็จะมี คนมาออกกำลังกายมาเล่นกีฬานะครับเป็น บาสเกตบอลมี แต่ก่อนก็จะมีตะกร้อมีวอลเลย์บอลด้วยนะครับวัยรุ่นก็จะเยอะครับตอนเย็น โอ้ เดินมาค่อนข้างไกลแล้วครับนู่น เดินมาจากศาลานู่นเลยครับข้ามสะพาน ข้ามสะพานมาแล้วก็เดินตามทางมาครับมานี่ รู้สึกว่า เริ่มจะเหนื่อยแล้ว นะครับ มาเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราไปชมพญานาคข้างในกันนะครับโอเคครับไปเลย อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาถึงลานพญานาคแล้วนะครับ อ่าในส่วนนี้ก็จะเป็นบริเวณส่วนของ ลานพญานาคนะครับ อ่า ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ อ่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับ อ่าก็จะเป็นที่ผู้คนเนี่ยมาเยี่ยมชมแล้วก็มาสักการะ มาไหว้องค์พญานาคกันนะครับ อ่ะให้ดู นะครับ โอเคครับสวยมากเลยนะครับอ่า นี่ครับ พญานาคองค์ใหญ่มากนะครับ โอเคเรามาดู เราไปเดินดูรอบๆกันนะครับ สวยงามมากครับ อ่าก็จะมี โซนตรงนี้นะครับก็จะมี บริเวณที่ คนที่มา ออกกำลังกายมาเที่ยวมาอะไรก็จะมา สักการะบูชานะครับ พญาศรีสุทโธนาคราชนะครับอ่า นี่นะครับก็คือบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับ อ ดอกไม้ธูปเทียนเพื่อที่จะ เข้าสักการะ องค์พญาศรีสุทโธนาคราชนะครับบริเวณนี้เนาะ นะครับ สวยงามมากครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆ เดี๋ยวเรามา เดินรอบองค์พญานาคชมความสวยงามกันนิดนึงนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ ต้องถอยออกมานิดนึงนะครับจะได้เห็น องค์พญานาคแบบเต็มๆนะครับดูครับ สวยงาม เดี๋ยวเราดูมุมสูงสักนิดนึงนะครับ ความสวยงามครับ องค์พญานาคองค์ใหญ่มากครับ ท้องฟ้าสดใสยามเช้าๆนะครับ เรามาเดินออกกำลังกาย แล้วชมความสวยงามขององค์พญานาคนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บริการเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อที่จะมา สักการะนะครับ องค์พญาศรีสุโธนาคราชนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตู้รับบริจาคนะครับ แล้วก็ คาถาบูชา นะครับพญาศรีสุโธนาคราชนะครับ ขอพรนะครับ สวยงามมากครับอ่าลองดูครับ บรรยากาศรอบๆอ่างธวัชชัยนะครับ ท้องฟ้ามีเมฆนะครับ สวยงามมากเลย นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็ อากาศยังเย็นสบายนะครับ อากาศเย็นสบาย เหมาะกับการออกมาเดินออกกำลังกายนะครับ มาชมบรรยากาศเช้าๆนะครับ อากาศสดชื่นนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูจากนะดูจากผิวน้ำนะครับ ว่าตอนนี้ยังมีลมแบบลมพัดเย็นสบายนะครับ ดูครับ แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมครับ มี มีคนมาปั่นจักรยานออกกำลังกายด้วยนะครับ ประมาณ สามสี่ คันนะครับ วิ่งรอบอ่างธวัชชัย แล้วก็มีคนมาวิ่งออกกำลังกายรอบอ่างธวัชชัยนะครับ เยอะเลยนะครับนู่นเห็นไหมครับ มีปั่นจักรยานนู่นครับ อีกคันหนึ่งครับ อ่าแล้วก็มีคนที่มาพายเรือหาปลาด้วยครับ เห็นไหมครับอ่าก็จะมีคนเอาเรือมาจอดไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อเช้าเห็นขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ แล้วก็มาลงเรือแล้วก็หาปลาครับนะครับ ตรงนี้ก็คือตรงนี้เป็นอ่างธวัชชัยนะครับ ที่เป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ ที่ให้ทุกคนนี้มาออกกำลังกายมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แล้วก็บางวันก็จะมีตลาดนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีตลาดตอนเย็นนะครับ ไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นวันไหนนะครับ ก็จะมีตลาดคล้ายๆถนนคนเดินนะครับ ขายพวกอาหารเครื่องดื่ม มานั่งชิลๆนะครับ มีร้านอาหารร้านนั่งเล่นนะครับอ่าตรงนี้ก็จะสุดยอดมากนะครับนะครับ เป็นอ่างที่ทุกคนสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ หาปลาได้นะครับ เป็นคนมาหาปลาด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นตรงจอดเรือเมื่อเช้าครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็จะมีเรือจอดอยู่ตรงนี้นะครับ ผูกกับตอหม้อตรงนี้เอาไว้ครับ บรรยากาศสุดยอดมากครับตอนนี้เราก็เดินกลับมาที่รถนะครับ ก็จะข้ามสะพานไปฝั่งนู้นนะครับ อ่า เดินมาก็น่าจะไกลนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เหนื่อยมากนะครับ เป็นการออกกำลังกายตอนเช้าๆนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ บรรยากาศครับ สุดยอด ว้าว สะพานนี้ก็มีชื่อสะพานว่า หฤทัยนาเคนนะครับ เห็นไหมครับ หฤทัยนาเคน สวยงามครับ ลมพัดเย็นสบาย บรรยากาศ รอบๆครับ ตอนนี้เราก็ จะเดินไปที่รถนะครับ รถเราจอดอยู่นู่น นะครับ เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ เช้านี้ ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ